ตำนานหนูมุสิกะ พาหนะพระพิฆเนศ อสูรยักษ์ผู้ยอมจำนนต่อน้ำหนักแห่งปัญญาที่สยบอัตตา ทุกครั้งที่คุณบูชาพระพิฆเนศ คุณเคยมองดูพาหนะที่อยู่แทบเท้าพระองค์หรือไม่ หนูมุสิกะ สัตว์ตัวเล็กนี้ไม่ใช่แค่หนูธรรมดา แต่คืออสูรผู้ยิ่งใหญ่ที่ยอมจำนนต่อสติปัญญาแห่งเทพ ย้อนกลับไปในตำนานเก่าแก่ ก่อนที่มุสิกะจะถือกำเนิด มีอสูรคนธรรพ์ตนหนึ่ง นามว่าคชมุขาสูร เขามีพลังอำนาจมหาศาล และเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งจองหองอันมืดมิด คชมุขาสูรได้กระทำความผิดอย่างร้ายแรงต่อมหาฤาษีจนถูกสาปให้ไปเกิดเป็นหนูยักษ์ที่มีความดุร้าย และแข็งแกร่งที่สุดในโลก ร่างกายมันใหญ่โตดุจช้างสาร มันอาศัยอยู่ในเมืองบาดาล และสร้างความวุ่นวายแก่โลกมนุษย์อย่างไม่หยุดหย่อน ไร้ผู้ต่อต้าน เมื่อความเดือดร้อนแผ่ขยายไปทั่ว องค์พระพิฆเนศผู้เป็นโอรสแห่งพระศิวะจึงปรากฏ พระองค์ทรงส่งสัญญาณแห่งสติปัญญาอันยิ่งใหญ่ และใช้เพียงบ่วงบาศศักดิ์สิทธิ์จับหนูยักษ์ตัวนี้ไว้ได้